ลำดับที่1แมวป่าหัวแบนหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Flat Hairy Cat แมวป่าหัวแบนจัดเป็นหนึ่งในแมวป่าที่น่าจะแปลกประหลาดที่สุด มันมีน้ำหนักอยู่ประมาณเพียง 2.5 กิโลกรัม เดิมทีเราจะสามารถพบแมวป่าหัวแบนได้ในบริเวณภาคใต้ของไทย มาเลเซียเกาะบอร์เนียวและหมู่เกาะสุมาตรา แต่ทว่าแมวป่าหัวแบนในตอนนี้แทบจะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้ว พบได้ยากแม้แต่ในแหล่งเพาะเลี้ยง เจ้าแมวป่าหัวแบนมันเป็นแมวที่มีหัวแบนสมชื่อ และมันมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าพินีโนรัสพาริเซก ที่แปลกก็คือมันเป็นแมวที่ชอบน้ำเอามากๆมากจริงๆ อันที่จริงมันน่าจะเหมาะกับชื่อเสือปลามากกว่าด้วยซ้ำ มันเป็นแมวที่มีเขี้ยวยาวแหลมคมแถมยังหุบเข้าข้างใน นั่นทำให้เหมาะเอามากๆกับการจับปลา แถมยังมีเท้าเป็นพังผืดเพื่อช่วยให้ว่ายน้ำได้แบบเดียวกันกับเสือปลา พังผืดของเจ้าแมวป่าหัวแบนนั้นมีมากกว่าพังผืดของเสือปลาเสียอีก มันเป็นแมวที่ชอบอยู่ใกล้น้ำและหากินในน้ำจนมีวิถีชีวิตกึ่งสัตว์น้ำเลยก็ว่าได้ ในปัจจุบันแมวป่าหัวแบนอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์